สวัสดีครับ ผมโค้ชใหม่ Backhand นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาดูงานแข่งนะครับ งานแข่งแบดที่มีชื่อว่านะผมจำชื่อไม่ได้ Princess Sirivannavari Thailand Master สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดที่อาคารนิมิบุตรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศงานว่ามันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในนั้นเนี่ยมีบูธกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงที่งานเนี่ย ผมอยากจะฝากรายการแข่งที่ชื่อรายการว่า BadThunder Tournament นิดหนึ่งนะครับ รายการ BadThunder Tournament นะครับ จัดวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนคนที่ชอบเล่นแบดหรือว่านักแบดมือใหม่นะครับ ที่อยากจะลองมีประสบการณ์แข่งแบดนะครับ เข้ามาแข่งแบดที่สนาม T Thailand Arena บางใหญ่นะครับ ก็รายการ BadThunder Tournament นะครับ ไม่ได้มีการปรับลดเงินรางวัลนะครับ แล้วก็รายการ BadThunder Tournament เนี่ยมีกรรมการในทุกรอบการแข่งขันนะฮะ นักกีฬาสามารถ flick เสิร์ฟได้ในทุกมือนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานอีเวนต์แข่งแบดนะครับตอนนี้ผมถึงที่อาคารนิมิตบุตรแล้วนะครับ กำลังจะเดินเข้าไปที่สนามแข่งนะฮะ ก็ตอนนี้มาจอดรถอยู่ที่ข้างหลังเลยครับ เดินไกลนิดนึง นี่ครับ ตรงนี้เป็นสนามวอร์มสำหรับนักกีฬานะครับ เนี่ยผมให้ดู เนี่ยครับ เป็น warm up ของนักกีฬาเมื่อกี้เจออายะโอโฮริด้วยครับ เห็นแต่ข้างหลังก็น่ารักดี นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่หน้าสนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องไปซื้อบัตรก่อนครับ ถึงจะเข้าชมได้ โอเคได้บัตรเรียบร้อยครับ เตรียมตัว เข้าทางไหน
เช็คกระเป๋าเลยครับ ตัวข้างใน ใช่ เดี๋ยวเช็คกระเป๋า
โอเค อ๋อ ครับครับ
อันนี้ที่ไหน เดี๋ยวกล้องอะค่ะเป็นลิขสิทธิ์รบกวนเก็บด้วยครับ
อ๋อ ได้ครับขอโทษครับ คือจะบอกว่าตอนที่เดินขึ้นไปอะครับ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ห้ามถ่าย แล้วก็ผมก็เลย เก็บ เก็บกล้องไปนะครับก็เลยใช้มือถือเนี่ยถ่ายภาพบรรยากาศในงานมาให้ดูแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มีแต่บูธขายของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมี แจกลายเซ็นของโจเทียนเฉินนะครับ ซึ่งตอนที่อยู่ในสนามเนี่ยผมได้ดูโจเทียนเฉินแข่งนะ ก็มันมากครับใกล้แพ้แล้วแล้วก็แบบสามารถกลับมาชนะได้เขาก็แข่งกับเพื่อนร่วมชาตินะครับ โดยรวมวันนี้ก็สนุกมาก ชอบที่สุดก็คือตอนโจเทียนเฉินเนี่ยเขาแจกไม้เสียดายมากที่ไม่ได้ไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลย อดได้ไม้แบตแล้วก็ไม่ได้ใกล้เคียงด้วย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเป็น รอบแปดคนสุดท้ายของ ในการแข่งขันนะครับก็ กำลังจะกลับบ้านแล้วครับ หิวข้าวไว้เจอกันครับ